เพลงคอยของวงฟรีเบิร์ดนะครับ แรกเริ่มเดิมทีนะก็มีรายการรถไฟดนตรีนะครับถ้าใครเคยฟังนะครับถ้าเกิดทัน มีคุณระยะกับคุณตะวันเป็นพี่น้องกันจัดรายการนี้ขึ้นมานะครับ คอนเซ็ปต์ตอนนั้นคือทันสมัยมากเลยก็คือให้ใครขอเพลงให้อีกคนหนึ่งก็ได้ส่วนใหญ่ก็ผู้ชายขอให้ผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็แต่งเป็นกลอนลำนำก่อนที่เขาจะเปิดเพลงนะครับ สมมติว่าเอาเพลงเกี่ยวกับรักเขาก็จะแต่งความรักที่จะถ่ายทอดให้กับผู้หญิงคนที่เขาต้องการให้เปิดอย่างเงี้ยรายการนี้ก็เลยดังค่อนข้างดังมากเลยนะครับ พอถัดมาก็ น้องชายแท้ๆของสองคนเนี้ยก็มาออกเทปเพลงนะครับ วงฟรีเบิร์ดก็คือคุณประวิทย์นะครับเป็นน้องไม่รู้คนเล็กหรือเปล่าแต่ก็เป็นน้องสองคนนี้แหละก็ที่ดังมากๆก็อัลบั้มชุดแรกก็มีเพลงคอยกับสิ่งสุดท้ายคือเธอก็ดังเปรี้ยงขึ้นมาเลยนะครับก็ลองดูนะครับที่ Original Key Key D Dog นะครับ
คอยแต่เธอ หลงละเมอเพ้อคอยแต่เธอ รักแรกเจอเพ้อควรเรียกหา ขอเธอจงอย่านาย รักไม่คลายจากเธอ คอยแต่เธอ หลงละเมอเพ้อคอยแต่เธอ รักแรกเจอเพ้อควรเรียกหา ขอเธอจงอย่านาย รักไม่คลายจากเธอ ยืนยันด้วยใจพักรักแน่นหนัก ไม่แปรผัน ลำพันเพลงรัก เป็นสื่อ วอนไม่ตีตอบรักฉันคงคลายใจเศร้าหมอง ด่วนเถิดคนดีก่อนจะสายไป รักแต่เธอ หลงรักเธอจึงตรมเศร้าหมองหวังเพียงครองรักเดียวตลอดไป ขอจงเชื่อใจ รักจริงแท้แน่นอน ยืนยันด้วยใจพักรักแน่นหนัก ไม่แปรผัน ลมพันเพลงรัก เป็นสื่อ วอนไม่ตีตอบรักฉันคงคลายใจเศร้าหมอง ด่วนเถิดคนดีก่อนจะสายไป รักแต่เธอ หลงรักเธอจึงตรงเศร้าหมองหวังเพียงครองรักเดียวตลอดไป ขอจงเชื่อใจ รักจริงแท้แน่นอน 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 รักจริงแท้แน่นอน